สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกครั้ง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของแฟนๆแบดมินตันชาวอินโดนีเซียกันนะครับ หลังจากที่บาสและปอป้อ หรือเดชาพล พัววรานุเคราะห์ และทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย ถล่มคู่จากฮ่องกงอย่างตังชุนมังและเสียยิ่งสวดไปสองเกมรวด ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ทำให้บาสและปอป้อคว้าแชมป์ DAIHATSU อินโดนีเซียมาสเตอร์สองพันยี่สิบเอ็ด World Tour Super เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้สำเร็จ และเป็นแชมป์ที่ห้าของปีนี้ด้วยครับ ส่วนแฟนๆแบดมินตันของอินโดนีเซียจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ สุดยอดไปเลยปอป้อ ดูไม่เหนื่อยเลยในเกมนี้ ยินดีด้วย ความคิดเห็นต่อมานะครับ คู่ของไทยมีความไวมาก และความคิดเห็นต่อมาก็มาบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับคู่ของไทยด้วย พวกเขาแข็งแกร่งจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ทำไมคู่ของฮ่องกงเล่นไม่เหมือนรอบรองชนะเลิศที่เจอกับญี่ปุ่นล่ะ มันคงไม่ใช่วันของพวกเขาจริงๆ อย่างไรก็ตามยินดีกับไทยแลนด์ด้วย และความคิดเห็นต่อมานะครับ ชัดเจนว่าผู้ชนะคือผู้ที่มีความมุ่งมั่น จงดูเป็นตัวอย่าง คู่ของไทยมีความมุ่งมั่นพยายาม สุดยอดไปเลย และความคิดเห็นต่อมานะครับ หวังว่ามินเนี่ยนจะเป็นแชมป์ มันน่าอายถ้าเราเป็นเจ้าภาพแต่ไม่ได้แชมป์เลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เย้ ฉันเป็นแฟนคลับของปอป้อ เธอน่ารักมากๆ ขอแสดงความยินดีด้วย ขอให้มีวันพักผ่อนที่ดี และความคิดเห็นต่อมานะครับ ปอป้อแข็งแรงมากๆ แล้วคู่ของอินโดนีเซียล่ะ อยู่ที่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันคิดว่าตอนนี้คู่ผสมของไทยมีฟอร์มการเล่นที่เสถียรมากที่สุดแล้ว พวกเขามักจะได้แชมป์หรือรองแชมป์ แต่คู่ของพวกเราล่ะ ตกรอบก่อนเสมอ ฉันรู้สึกเศร้า และความคิดเห็นต่อมาก็มาบอกว่า ปอป้อเขาชอบให้เรียกว่าลอ ความคิดเห็นต่อมานะครับ จงสู้ต่อไปนะฮ่องกง ขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ด้วย และความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันเดาไว้ถูกต้องแล้ว ถ้าญี่ปุ่นเข้ามาชิงกับไทย ญี่ปุ่นอาจจะชนะไทยได้ แต่เมื่อกลายเป็นคู่ของฮ่องกง คู่ของไทยอาจจะชนะได้ ซึ่งมันก็ถูกต้องจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันชอบดูวิดีโอของปอป้อ ฮ่าฮ่าฮ่า และความคิดเห็นต่อมาก็มาบอกว่า คู่ของไทยแข็งแกร่งมากๆ พวกเขามักจะเข้ารอบไฟนอลอยู่บ่อยๆ มากันที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คู่ของไทยใกล้จะขยับขึ้นอันดับหนึ่งของโลกแล้วหรือยัง ถ้าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ในรายการต่อไปได้ และความคิดเห็นต่อมานะครับ คู่ของฮ่องกงเล่นแตกต่างจากเมื่อวานมากๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ประเทศไทยสุดยอดเสมอ ทักทายจาก INDONESIA ความคิดเห็นต่อมาครับ เย่ปอป้อชนะแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ ทำไมคู่ผสมของไทยคู่นี้ถึงมีผลงานที่ดี ส่วนคู่ของเราล่ะ ฉันไม่อยากจะพูดถึง และความคิดเห็นต่อมานะครับ ทำไมปอป้อดูไม่เหนื่อยเลย ความคิดเห็นต่อมาก็มาบอกว่า แชมป์วินเนอร์คือประเทศไทยสุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยแลนด์ได้แชมป์สองสมัยที่นี่หรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาครับ ว้าว ฉันมองแค่เงินรางวัลผู้ชนะเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยคว้าแชมป์ขณะที่นักกีฬาของ INDONESIA กำลังเพลิดเพลินกับวันพักผ่อนที่บาหลี และความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันไม่เคยเห็นเดชาพลถอดเสื้อเมื่อเขาชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า และความคิดเห็นต่อมานะครับ สำหรับรายการต่อไปคู่ของไทยก็ยังคงเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการ และความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของนักกีฬาที่มีความมุ่งมั่น ความพยายามที่ยอดเยี่ยม ขอแสดงความยินดีด้วยกับเดชาพลและทรัพย์สิรี และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงเล็กๆน้อยๆของแฟนๆแบดมินตันชาว INDONESIA นะครับ ซึ่งคอมเมนต์ที่ได้เอามาจะเป็นคอมเมนต์ของไลฟ์สดนะครับ ดังนั้นคอมเมนต์อาจจะดูสั้นๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ